สวัสดีครับ ชาวลัคนาแล้วก็ราศี มิถุนทุกๆท่านนะครับ ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังเหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของ ราศีกันอยู่นะครับ หรือว่าหากที่ท่านยังไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเองเนี่ยก็ใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างของวันที่ สิบห้า มิถุนายนไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีมิถุนนั่นเอง ก็พอที่จะใช้อ้างอิงดูคำพยากรณ์ใน อี พี นี้ได้เช่นกันอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็มาว่ากันกับเนื้อหาของ คำพยากรณ์ในเดือนนี้กันนะ สำหรับชาวมิถุนในเดือนกรกฎาคมนั้นนะครับ ชะตาชีวิตจะพลิกดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยสาเหตุก็เพราะว่าดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของพวกคุณ นะครับ จะขยับปรับตัวดีขึ้นนะดาวท่านมีกำลังเข้มแข็งเป็นถึงเกษตราธิบดีกลับมาอยู่ในบ้านของตัวเองประจำลัคนาจุดเกิด มันจะรู้สึกคล้ายๆกับว่าชีวิตเออมันอุ่นใจขึ้นปลอดภัยขึ้น นะครับไม่พะวงหน้าไม่พะวงหลังเหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมานะดาวพระพุธดาวประจำตัวพอกลับเข้าบ้านของตัวเองก็มุ่งหน้าเข้าสู่เรือนการเงินต่อนะครับสิ่งแรกที่จะเริ่มเห็นถึงเค้ารางในความเปลี่ยนแปลงเลยก็คือเรื่องของการเงินนี่แหละครับ จะปรับตัวดีขึ้นเลยนะ ดาวพระอาทิตย์ดาวสหัชชะตามเกาะเกี่ยวหนุนดาวพระพุธดาวประจำตัวตลอดมานะครับจะมีคนมอบโอกาสดีๆให้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคอยชี้แนะแนวทางให้คุณอยู่ ทำให้โอกาสในการทำงานหาเงินเนี่ยมันมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นะครับพอที่จะได้หยิบได้จับได้ทำอยู่ดาวพระอังคารดาวราพะเองก็ อยู่ที่เรือนการเงินด้วยอยู่กับดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์กัน ถึงแม้ว่าดาวพระอังคารเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังเป็นนิด แต่ว่าดาวพระศุกร์ก็ยังคอยค้ำจุนเป็นราชาโชคอยู่ สิ่งละอันพันละน้อยที่คุณก่อที่คุณเก็บ นะครับมันจะทำให้สภาวะทางการเงินของพวกคุณในเดือนนี้ มันคล่องขึ้นมันกระเพื่อมขยับเพิ่มขึ้น ประกอบกับช่วงนี้สติสตังของพวกคุณก็อยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมันทำให้การ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยเป็นไปด้วยความระมัดระวังมากกว่าเก่าอยู่ เพราะตัวคุณเองเนี่ยก็ยังคง กลัวอยู่กังวลอยู่นะครับ เหมือนกับช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยโดยเฉพาะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับการเงินนั้นมันควบคุมไม่ได้เลยรายรับรายจ่ายเองมันก็ไม่สมดุลกัน นะหลายคนถึงกับต้อง งัดตังเก็บฉุกเฉินของตัวเองนั้นออกมาใช้ หรือหลายคนก็เลือกที่จะบริหารหนี้สินภาระ อาจจะมีการโยกย้ายยืดเยื้อ เลื่อนผ่อนออกไปก่อนนะครับ แต่พอขยับเข้ามากรกฎาคมนะ ด้วยดาวหลายดวงที่มันขยับดีขึ้น มันเอื้อไปในทิศทางที่ส่งเสริมทางการเงิน ผมก็เชื่อว่าการเงินและก็การทองของ ชาวมิถุนเนี่ยจะต้องขยับดีขึ้นอย่างแน่นอนล่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อหรือว่าเจรจาใดๆก็ตามที มันก็อาจจะมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แล้วคุณก็จะเป็นต่อด้วย หรือจู่ๆโอกาสทำเงินดีๆมันก็จะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นจ็อบเล็กจ็อบน้อยหรือว่าโอกาสอะไรก็ตามมันก็จะส่งผลให้สมดุลทางการเงินของพวกคุณนั้น ขยับปรับตัวที่สูงขึ้นก็แล้วกันนะครับ หลายคนเริ่มที่จะมี ตังเหลือเก็บนะครับ หลังจากหักภาระค่าใช้จ่ายปกติของพวกคุณนั้นออกไปแล้ว แต่ผมก็ยังมองเห็นรายจ่ายอยู่นะ ประมาณช่วงกลางกลางเดือน ก็อาจจะมีรายจ่ายบางอย่าง ที่ต้องจ่ายอยู่ที่ต้องจำเป็นต้องจ่าย แต่ว่าจ่ายแล้วผมก็มองเห็นความสบายใจ ของพวกคุณมันเกิดขึ้นมาอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะต้องทำให้สภาวะทางเกิดการเงินของพวกคุณเนี่ย นะอาจจะสะดุดอยู่บ้าง อาจจะฝืดอยู่บ้างอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับ กลางกลางเดือน ก็อาจจะเป็นการเคลียร์ภาระแก้ปัญหา ทางการเงินเก่าๆหนี้เก่าๆที่เคยเลื่อนมานั่นแหละครับ พอได้จ่ายแล้วมันก็รู้สึกโล่ง หรือว่ามิถุนบางท่านเนี่ยก็อาจจะ ซื้อข้าวซื้อของอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองเป็นเงินก้อนโตพอสมควร แต่ก็อาจจะมีในลักษณะของการผ่อนในระยะยาวด้วย นะ ส่วนการงานนั้นดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวการงานนะครับ ก็ยังคงอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ซึ่งเป็นภพที่เก้าของชะตา ดาวพฤหัสที่เป็นดาวบุญใหญ่นั้นจะยังคงให้การคุ้มครองชะตาดั่งคำที่ว่า พฤหัสเป็นเก้าจะมีฐานาจะได้ราภาไหลมาแบบเนืองนองนะครับ ดังนั้นการงานผมก็ยังคงมองว่ายังโอเคอยู่นะ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนาที่ผ่านมานั่นแหละเลื่อยมาเลย ดาวการงานดาวพฤหัสของท่านเนี่ยเริ่มที่จะโคจรเดินถอยหลังแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังคงอยู่ในเรือนสุภาอยู่ อยู่ในเรือนที่ดีอยู่ ดังนั้น ผมมองว่า ถ้าผู้ที่มีงานประจำทำอยู่แล้วเนี่ย โดยสภาพโดยเนื้องานผมก็ยังมองว่าดีอยู่นะ แต่มันจะไปเสียตรงเรื่องของคนนะครับ อาจจะมีเรื่องจุกจิกอึดอัดใจรบกวนใจทำให้ เอออยากจะไปทำงาน อยากจะออกไปทำอะไรใหม่ๆ ไม่อยากทำงานที่เก่านะครับ แต่ละคนเหตุการณ์มันก็จะแตกต่างกันไปนะ บางท่านก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกกับบริวารของตัวเอง จุกจิกกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าบางท่านเองก็จะมีเรื่องของแฟนเข้ามากวนใจด้วย ฉะนั้นสติสตังอะไรก็ต้องมีนิดหนึ่งกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนา ไปจนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม การงานจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ อาจจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ปลายปลายเดือนกันยาคือจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จริงๆก็เตือนไปในช่วงของ ดวงรายปีหรือว่าคลิปของดวงรายปีไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ แต่ก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน นะ มันมีเกณฑ์ต้องเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงนั้นอยู่ หรือถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรก็จะมีปัญหาจุกจิกมากเลยล่ะกับผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายผู้บังคับบัญชานะครับ ถ้าสายป่านไม่ยาวจริงๆนะ หากมีงานทำอยู่แล้วกอดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็หลังจากตุลาไปแล้ว ดวงการงานความรักจะสดใสแบบยาวๆรากกันไปข้ามปีไปเลยนะ ก็ขออภัยที่พูดยาวไปไกลนะครับก็อยากจะให้เห็นภาพกัน เอาเป็นว่าการงานในเดือนนี้ยังคงดีอยู่นะ ดาวพระพุธดาววาสนาอยู่เป็นเกษตราธิบดีมีดาวพระอาทิตย์ดาวสหัชชะอยู่คู่กันเป็นราชาโชค เร็งเข้าสู่เรือนปัตตนิส่วนดาวปัตตนิก็ไปอยู่ที่สุภะและก็ดาวสุภะก็โยงไปถึงเรือนวินาศนะมันก็ถึงดาวปุตตะด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ยังคง ให้การสนับสนุนช่วยเหลือผลักดันอยู่นะ เขาอาจจะมอบโอกาสบางสิ่งบางอย่างให้แต่ว่าการทำงานแบบเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นทีมสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ พยายามอย่าไปก้าวก่ายงานซึ่งกันและกันนะครับแบ่งหน้าที่แล้วก็ดูแลของตัวเองให้ดีเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณนั้นจะไปก้าวก่ายเวลาของคนอื่นอยู่นะมันอาจจะทำให้ หรือว่านำมาซึ่งความไม่พึงพอใจได้นะมีเรื่องจุกจิกกันนั่นแหละ มิถุนหลายคนนะผมมองว่าช่วงนี้น่าจะมี น่าจะกำลังใช้ความคิดค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับคิดวางแผนอยากจะลงทุนอยากจะหาอะไรทำใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามา ที่มันจะก่อให้เกิดในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะโดยปัญหาที่ผ่านมานั้นมันทำให้คุณนั้นเป็นกังวลแล้วก็กลัวอยู่ไม่น้อยก็เลยต้องหาข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับก่อนที่จะตัดสินใจในรอบนี้ในครั้งนี้ เออถ้าเป็นอะไรที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะหรือว่าทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ผมก็ยังว่าพอที่จะทำได้อยู่นะเพราะว่าถึงยังไงผมก็เห็น มีคนคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลคุณอยู่มีผู้ใหญ่คอยหนุน ออย่างที่ได้บอกนั่นแหละครับ แล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิงด้วยนะผู้ใหญ่ท่านนี้ เขาอาจจะมอบโอกาสดีๆให้หรือว่าให้คำแนะนำดีๆไม่เว้นแต่เรื่องของการเงินด้วยแต่ก็แล้วแต่ท่านๆไป แต่มิถุนหลายท่านเนี่ยก็ยังมีรังเลรังเลกับการลงทุนใหม่ๆด้วยนะ ยิ่งได้ฟังคลิปนี้แล้วยิ่งจะต้องชะลอออกไปด้วย <laughs> นะครับก็ไม่นานหรอกครับขอให้เกณฑ์ของดวงดาวท่านขยับปรับตัวขัดแย้งกันจนถึงที่สุดก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยไปขยับในช่วงนั้นเอาจะได้เป็นการลดภาระความเหนื่อยล้าได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ปลายปลายเดือนนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ ก็น่าจะตรงกับเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ขอให้ใช้เป็นวันพักผ่อนของพวกท่านเองนะครับ เพราะว่าถ้าไปทำงานมันก็จะมีแต่เกณฑ์ผิดพลาดค่อนข้างที่จะสูงอยู่ในเรื่องของการสื่อสารกัน หรือว่างานในด้านเอกสารพวกนี้มักจะมีปัญหาขัด นะ ขัดแย้งติดขัดหรือว่าไม่เรียบร้อยเนี่ย แม้แต่การเงินเองก็มีเกณฑ์ที่จะสูญเสียด้วยนะ ถ้าเอาไปใช้จ่าย ในการพักผ่อนหรือว่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองเนี่ยผมก็มองว่ามันยังดีกว่าการเสียไปแบบจ่ายค่าโง่เป็นไหนๆนะครับ เออ ก็ขอให้เอาไปพิจารณาดู ส่วนสุขภาพนั้น นะ กรกฎานี้จะขอเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ในระบบกระดูกข้อเข่าหลังพวกนี้ก็ให้ระมัดระวังให้มากๆ ใครที่ต้องทำงานยกของหนักก็ save save ตัวเองหน่อยนะครับ นะ อีกอย่างนะครับ สายตาการมองเห็นต้องใส่ใจแล้วก็มีสติด้วยนะ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป และจุดนี้ผมก็ไม่ได้หมายถึงแค่สายตาสั้นสายตายาวอย่างเดียวนะ มันยังรวมไปถึงการเหม่อลอยการไม่มีสติ เนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆจากสิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นสาเหตุ โดยเฉพาะการขับรถขับราก็ขอให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนความรักนั้นนะครับ ดาวความรักก็ยังคงไปอยู่ในเรือนสุภะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรือนของดาวพระราหูด้วย ส่วนดาวพระราหูเองก็ไปอยู่ที่เรือนวินาศ เออ นะ ดาวพระศุกร์ดาวปุตตะก็ยังได้ปทุมเกณฑ์อยู่ แถมไปอยู่ร่วมกันกับดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์คู่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ยังรักกันดีอยู่นะ แต่ว่าด้วยดาวพระราหูที่อยู่เรือนวินาศนี้แหละ มันก็ถึงเรือนปุตตะด้วย แล้วมันก็ถึงเรือนปัตตนิด้วย ผมมองว่าสถานการณ์ของเดือนกรกฎาคมนั้นเรื่องความรัก ค่อนข้างที่จะเบาใจลงเยอะเลยนะ ถ้าไปเทียบกับช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็พยายามอย่าไปโฟกัสที่จุดนั้นมากซะจนเกินไป อย่าไปดราม่ากัน เออ อย่าไปจับผิดอะไรกันมาก ชีวิตมันต้องเดินต่อข้างหน้ามองอนาคตกันดีกว่า บางทีการให้อภัยกัน การมองข้ามบางจุดในการความผิดพลาด เออ มันอาจจะแก้ไขอดีตไม่ได้ล่ะ แต่ผมมองว่ามันก็แก้ไขอนาคตได้อยู่ และมันก็เป็นทางเลือกค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ สำหรับตัวผม อ่า ผมมองว่านะครับ ยังไปกันได้ดีอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้คุยกันมากขึ้นนะ ได้พบได้ปะกันมากกว่าเก่า ได้เจอกันมากขึ้นนะครับ อ่า เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านๆมานะ ส่วนมิถุนที่เป็นคนโสดนั้นนะครับ ด้วยดาวพระศุกร์ที่เป็นปทุมเกณฑ์นะ อยู่เรือนสารช้าแถมก็มีดาวพระเกตเข้ามาหนุน แล้วก็มีดาวคู่มิตรคู่เสน่ห์อย่าง ดาวพระอังคารตีคู่กันมาเนี่ยความรักก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลย ไม่ว่าจะรักใครชอบใครนะถ้าคุณกล้าที่จะเข้าหากล้าที่จะคุย อืมผมก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็คงจะยอมรับไมตรีได้อย่างไม่ยากมากนักนะครับยิ่งด้วยแล้วนะคนที่คบกันอ่าคบกันมานะคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วมันก็มีโอกาสที่จะยกระดับความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นด้วยจากแค่เคยเดินผ่านแค่หน้าร้านมองยิ้มให้กันเนี่ยก็อาจจะมีแวะเข้ามาชิมเข้ามาทานกันเป็นบางครั้งด้วยนะ เออฝากกันเอาไว้นะครับนะสำหรับชาวมิถุน ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโอ้ขวัญเอ๋ยขวัญมานะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกนะจุดเปราะบางที่สุดของปีนั้นได้ผ่านมาแล้วนะครับขอให้มิถุนทุกๆท่านสบายใจกันได้ ต่อจากนี้ก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะ งานเงินความรักก็ขอให้สมหวังตามที่ปรารถนาเลย ขอบพระคุณมากๆครับกับทุกกำลังใจทุกการติดตาม ยังไงกระผมก็รบกวนฝาก กดไลค์ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยหรือหากจะกรุณาช่วยแชร์ให้ด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย สวัสดีครับ